วรให้ซื้อสายสร้อยเพชรที่ดีที่สุด เท่าที่เงินและดอกเบี้ยสะสมจะสามารถซื้อได้ ข้าพเจ้าเลือกเพชรก็เพราะคิดว่า ถึงตอนนี้ขุมทรัพย์พระศุลีคงสาบสูญไปจากโลกนี้แล้ว มูลค่าของเพชรคงไม่ต่ำกว่าในปัจจุบันนี้ และถ้าหากว่าในภายหลัง เธอมีปัญหาเกี่ยวกับเงิน เธอสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นเงินได้ สุดท้ายพวกเราก็ออกเดินทาง หลังจากสัมผัสมือกันอย่างมากมาย โบกหมวกอำลาและแสดงความเคารพ อวยพรจากพวกพื้นเมือง อัลฟองเซร้องไห้ฟูมฟาย เพราะเขาเป็นคนที่หัวใจมีแต่ความรัก จากการที่ต้องพรากจากเจ้านาย ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง ส่วนข้าพเจ้าไม่เสียใจสำหรับเรื่องนี้ เพราะข้าพเจ้าเกลียดการอำลา